ฉันถามคุณทำไมคุณไม่เติมน้ำมันให้ฉันคะเปิดตรงไหนคะ
ผมก็มีผมอยู่แค่ว่าเปิดฝาถังให้คุณไม่เป็นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วฉันเปิดเป็นไหมคะ
เอา รถคุณอะมาถามผม
ฉันไม่เคยใช้ค่ะ
แล้วผมเคยใช้ไหมเคยถามผมบ้างไหม
แล้วคุณมาทำงานปั๊มคุณทำไม่ได้ยังไงคะ
ที่ปั๊มไม่ได้อบรม
ไปคุยกันที่โรงพักโอเคค่ะน้องค่ะแจ้งร้อยเวรมาตรงนี้เลยนะที่รอตรงนี้ค่ะ บริษัทสอเจริญรุ่งเรืองจำกัดค่ะ โอเคพี่รออยู่นี่นะให้ร้อยเวรมาเลยบอกว่าผู้กองใต้ค่ะ คุณต้องเจอกับฉันแล้วคุณต้องให้ปากคำฉัน คุณบอกคุณไม่เชื่อฉันคุณสองคนไป นี่แหละคือความจริงค่ะน้องชื่ออะไรคะ คะ ตอนแรกเสียงดีไม่ใช่เหรอ
เอ้าหนูไม่ได้เถียงพี่เลยนะ
น้องบอกว่าพี่เสียงไม่ใช่เหรอคะ
ไม่หนูไม่ได้ว่า
พี่เลยน้องอะไรน้องชื่ออะไร คะ คนนี้อายุงานกี่ปีใช่ไหมคะ
ทำไมครับเกี่ยวอะไร
บอกว่าเราเอาไปเถียงคนพ่อข้าเถอะเรื่องมันสี่หา
ฉันถามคุณว่าเปิดน้ำมันตรงไหนคะ
ก็บอกคุณไปแล้วไงว่ามันไม่ใช่รถผมผมไม่รู้
ฉันใช้ฮอนด้ามา สิบปีฉันเติมปั๊มคุณนะฉันจะคุยกับเจ้าของเธอเลย แต่ฉันไม่เคยมีปัญหาคุณเลย
ได้ คุยกับเถ้าแก่ผมเถ้าแก่ผมว่าผม
แต่ว่าทำไมเอาเอารถมอเตอร์ไซค์หลักน้องมาทำไมคุณเป็นไม่ได้คะ
เติม เติม
คนบอกว่าคุณเติมไม่เป็นใช้ไม่เป็นแล้วคุณรู้ไหมคะว่าฉันอยู่ตรงไหนคะ
หน้าที่การงานผมคุณอ่ะผมไม่รู้
คุณขอดูบัตรฉันไม่ใช่เหรอคะ
ไม่รู้
นี่เหรออะไรหายไปเยอะ
คุณไปเจอกันที่บางเขนไหม
ไม่ไม่เอา
เดี๋ยวคุณก็โดนเลือกไปค่ะ
ผมไม่มีความผิดอะไร
ก็สวยสวยเลยครับ
คุณมีแน่ฉันตั้งคุณแน่ อยู่ที่ปากกาฉันค่ะ คนนี้ด้วยนะ นี่ปากกาฉัน
ครับ ครับ
จำไว้ด้วยนะ จำด้วย ตอนตอนบอกว่านี่ลุงตอนแรกพูดตรงนี้บอกว่าลุงไม่ใช่เหรอคะคุณลุงอะไรไม่ค่ะ
เครื่องเครื่องเอามัน
ทำอะไร
เครื่อง ไม่มาคนเลย
ฉันจะมา
ไม่นี่หรอก ไม่น่าเห็น
แล้วไม่อยากจะคุยด้วย